อ่าหวัดดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้า
อ้าวยินดีกับแม่เฮียง คลิปแม่เฮียงบ่ได้ออกคลิปสั้นเนาะ
เดี๋ยวออกวิจัน
ก็ได้ออกแต่ตอนไลฟ์สด
ไปสดมัน
อืม อ่าออกแข็งๆโอ้แม่เฮียงฝันจังได๋ก็บ่ให้ฟังแน่ว่าแต่ก็ยังแม่นคักแม่นแน่ทางมางวดนี่
ฝันดนละ ฝันตั้งแต่ตอนงวดคุณยังไม่ได้ออกก็เว้าอยู่แต่ว่าสอง
อืม โอ้แต่ อืม
สองหกสองเจ็ด
เออ
ไปบ้านตะแก่เก่าไปเฮ็ดงานอยู่บนเก่าพุ่นล่ะ
เออ
ก็เลยว่า ไปสอนปลาเพิ่นได้คักได้แน่ได้สอนสอนจับสอนเขาเรียกหน่อยน่ะสอนยกขึ้นมาเต็มด่างอาญะอยู่เพิ่นได้
อืม เออ เออเออ
เพิ่นได้แต่ว่าไม่เฮี้ยงบ่ได้หลาย
มีเฮียงได้หลายสมัยสมัย
ไม่เฮี้ยงสอนได้อันอ่องมือหนึง
โอ้ยบ้านนี้เจ้าของได้หลายไปบัดนี้
เจ้าของก็เลยได้น้อยนึงเว้ยหลาย
โอ
สอนบ่ได้ห้ลายผู้เพิ่นได้หลาย
เออ
ไม่เฮี้ยงได้น้อยไม่เฮี้ยงว่า
เออก็เออก็เลย
ก็เลยได้น้อยๆได้ห้ลาย
ได้หน่อยหนึงโอ เออได้พ่อค้าขนม
ได้ค่าขนมค่ะ
เอายกให้เอฟ ซี เบิ่งแหน่อ่าแม่เฮียงออกคลิปไปในไลฟ์สดนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมมีสองหกกับสองเจ็ดเพิ่นว่ายังเกาะกลับ
ให้กลับวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเด้อว่าซั่น
เอออ่าเขาเขาสิกลับวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
แม่นเขาจะกลับบ้านวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดได้เปิดโรงเรียนว่าซั่น
โอ้ ครับอืมอ่าคือ
เขาจะพาลูกเขาไปเปิดโรงเรียนลูกเขาจะเปิดโรงเรียนที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โอ้เอาไม่เฮียงเอาไว้ข้างๆให้เห็นหน้าเนี่ย เอาไว้ข้างๆนี่ อ่าทางไหนก็ได้เอาเอาไว้ข้างๆเออ เอาอีก เออเอาอันนี้คือหลักฐานยืนยันของแม่เฮียงนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
ฝันจังซี่ล่ะฝันแต่แต่ต้องหมดแล้วล่ะ
อ่าสองหกสองเจ็ดโอ้คือฝันแม่นแท้ล่ะ ฝันแม่นคักฝันแม่นแน่เนาะ
ไปถามก็ว่าสองหกสองเจ็ดเด้อก็บอกว่าจังซี่ล่ะ
เออบ่ได้กลับเลยครับ เอฟ ซี ผมตรงๆเลยคลิปของแม่เฮียงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือหลักฐานยืนยัน อ่างวด ที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่เฮียงเปิดฝันเนาะครับเนาะ
ฝันจำได้
อืมเออฝันจำได้คักกันบ่
จำได้คักเว้าอยู่ว่าเศร้าถึงว่าได้ออกคลิป
อืมเออ ว่าว่าอยู่เศร้าแม่เฮียงบ่บ่ออกคลิปจักเที่ยอ่าส่วนออกกันได้ก็บ่ออกจนกว่าไลฟ์สดก็เลยมาออกให้เนาะครับเนาะเอฟซีครับผม
ยันบ่ออกก็เลยว่าเจ้าของมันสอนปลาไปหลาย้
โอ อืม
ก็เลยบ่ออก
เออเจ้าของฝันว่ามันเจ้าของฝันว่าแม่น
เจ้าของพันโมเมนต์ก็เลยบ่ออก
เออ เอออืม เอาอ่าแห่งว่าเริ่มแม่นแล้วเนาะบาดนี้เนาะเออ
เริ่มแม่นหรือบ่เล่นบ่แม่นบ่ฮู้คือกันแต่ว่า
เออ
ต้องนั่งสมาธิดูดู
โอ้ตั้งแต่เขาพรรษามานี่รู้สึกว่านั่งสมาธิ
แต่เข้าพรรษา แม่น
อืมก็เลยแม่น เอาปฏิบัติเอาดูครับเด้อ เอฟ ซี กับผมไผอยากฝันแม่นคือไม่เฮี้ยงนะครับเนาะอืมก็ให้ปฏิบัติตัวเอา
เลยบอกทุกเงินว่าให้
อืม
บอกทุกเงินทุกเงินว่าแม่เฮียงต้องไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่า
เออ เออ เอาคือว่าบ้านเลขที่ของ
เงิน มาจากที่ก็สองอันที่
หนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
แม่น
อ่าตัว
ออกทางบ้านเลขที่
เออออกทั้งบ้านเลขที่อีกไม่แห้งก็บ่ลงให้เพิ่น
ก็ไปลงก็ว่าอันไปเฮ็ดงานอยู่หม้องบ้านตะแก่เก่า
โอ้ ย เออ อืม ก็เลยบ่ได้ลงให้เพิ่น
หนึ่งสองสี่แม่นไว้ลงให้เพิ่น
อืม
หนึ่งสองสี่ออกสองสี่ตรงๆแม่น
อืมเอาเอาแตะเลขแต่เจ้าของฝันเท่านั้น อืม เอา เอาคือว่า น้องถุงเงิน อ้าว
น้องถุงเงิน
อืมน้องถุงเงินเพื่อนให้เลขตัวใดสันไม่เงี้ย
น้องถุงเงินก็ให้อันเก้าเจ็ดสองนั่นเด้
โอ้ แสดงว่าหัวเกินหัวลงก็ถือของน้องถุงเงินตัวนี้
แม่นก็ถือของถุงเงิน ว่าเพิ่นตก
เอาของน้องถุงเงินกับเขาเด้อครับพี่ซี่ครับเอา
น้องถุงเงินก็เขา
สู้ให้แน่นะครับได้เก้าเจ็ดสองออกอ่าไล่สดอยู่ในไล่สดนะครับเด้อเอาหัวขึ้นหัวลงก็เป็นเอ่อเก้าสองหกสองนั่นแหละครับพี่ผมแต่ว่าบริตัดให้ครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ มันเพิ่นว่าบ้านเลขที่แปดสิบเก้า แต่ไปออกตั้งแต่เพิ่นตกต้นบักม่วงนะ อันนี้อ่าร่วม
แต่เพิ่นตกต้นม่วงบ่ได้เป็นได้ปานนั้นล่ะของเพิ่น
เอ่อร่วมกันกับของน้องถุงเงิน เพิ่นตกตกต้นม่วงเลยเพิ่นว่าว่าจังไดเนี่ยเนี่ย
เพิ่นก็ว่า ให้ปู่กวางนั่นฮับเพิ่นปู่กวางมาฮับ
อืม
<coughs> ก็มีปู่กวางก็แม่น้อยนั่งอยู่หน้าบ้าน
เออ เอิ้นเพิ่นเอิ้นให้คนฮับเพิ่นก็บ่ฮับ
เอิ้นเพิ่นฮับอันเอิ้นเพิ่นได้ฮับก็บ่ฮับ
เออโอ
แล้วก็เลย
้ อืม อืมเพิ่นก็บ่เก็บหลายว่าติ
เพิ่นก็บ่เก็บหลายเพิ่นว่ามันเก็บน้อยๆ
อื มอืม ของน้องถุงเงินกับเขาของเมียงกับเขา ก็ถือว่าเขานะครับ เอฟ ซี ครับผมมันเก้าเจ็ดสองผู้ใดซื้อก็สิเอาหัวขึ้นหัวลงอยู่ดอก
แต่ว่าอันไปที่แล้ว
อื
บ่ได้ว่าที่เนาะก็ว่าไปเฮ็ดงานหม้องเก่า
มเออ เอ้า ก็ยังว่าน้องถุงเงินว่ามีผู้ใดมาห้องเฮาดี สี่คน
สี่คนกับแม่แม่เย็น
เออ
แล้วก็ แม่หยังอาอาหยังดอกผู้หนึงแล้วก็
เออกับผัวกับเมียเพิ่น
ผัวกับเมียเพิ่นนั่นสี่คน
เออเขามาห้องเฮาอ่ะ
เขามาห้องมาหาแม่เฮียงกับพ่อไหวเพิ่นว่าจั่งซี้
อื มเออ เลขห้องก็สองศูนย์เก้า
แม่น
เออเอาหัวขึ้นหัวลงก็ถืออีกครับอยู่ที่เขาตับปานมันก็ยัง
แต่ว่าน้องทงเงินเพิ่นฝันสิล่ะ
อืมได้หน่อยอยู่เนาะ ได้หน่อยอยู่เพราะว่าพอไว้เป็นเน้นหนึ่งสองเก้าหลายครับอยู่ที่ผมสองหกนี่กันเอาไว้ที่ซื้อดอก อ่าใครอยู่ยังถืออยู่เนาะครับอยู่ที่ครับผมก็ถือว่าฝันแม่นคือกันอ่า โอ้ อืม บัดนี้ ไม่เฮี้ยงซื้อไว้หลายปานใดเลขสองหกนี่
สองหกว่ะ
อืม
มีหยังก็ได้แน่ยุ่งบ่ได้หลาย
โอ้อืมอย่างว่าเจ้าของกะ
เจ้าของก็บ่อันปานใดว่าหั่นว่าฝันบ่คิดก็เลยบ่อยากซื้อหลายนะ
เออ เออ
ว่ามาอยู่นี่จังได๋ยังบ่ได้จักเทื่อก็เลยว่าสิ
ฝันว่า อืมเขาก็โว้ยเขามาห้องบอกป่านนี้เนาะสอง
ห้องบอกแม่อันว่าผู้เฒ่าสองคน
เออ
ผู้เฒ่าสองคนแล้วก็เรื่องน้อยผู้หนึงบัดนี้
อืม
บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าอัน ที่แรกว่าสิให้เพิ่นซื้อมะม่วงน้ำเพิ่นซื้อมะม่วงไปขึ้นรถคันนั้นพุ่นน่ะ
อืม เออเออ
รถคันนั้นมันมีสามสามหา
อืม
ให้ไปขึ้นก็แม่นไปขึ้นมันก็
อืม
รถมันก็สามสามหาเนาะมันมาออกสามสามหก
เออ เออมันบออกเลยมัน
มันบ่ออกตัวนั้น
มันออกสองสี่
ดอกสองสี่
เออกับอัน
บัดนี้ที่กับมีสองหกเพิ่นว่า
สองหก โอ
อัน้นั้นเขาสิกลับอันไปอันลูกเขาไปเรียนมันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าจังซี่เฮียก็จำได้ใส่หูเลยแม่นน่ะ
ย อืม อืม โอ
ก็จำได้แต่เว้าแต่บ่เศร้าหรอกว่าสองหกสองเจ็ดนั่นน่ะ
้ เอออืม
ก็เว้าอยู่บ่เศร้าเนาะก็ว่าสองหกสองเจ็ดเรื่องฝันได้ก็เลยว่าสิ
อ่า อืมอืม
ก็ฝันได้ยินกับหูแหม
เออเอาบัดนี้
พระเจ้าสอนได้คักได้แน่สอนได้แบบอัน
เออเจ้าของบ่ได้นำเขาเจ้า
เจ้าของบ่ได้เนาะเขาเจ้าเจ้าของได้ออมมือไปสอนมุดน้ำเลยมุดลงน้ำเลย
ได้เพราะเพราะอุ้งมือนี่เลย <laughs> เออ
มุดสองคนมุดลงไปจะได้จังหันใจออกอยู่น้ำน้ำน่ะ
เออ
มุดลงไปมุดเข้ามามุดลงไปโลดว่าซั่นว่ามุดลงไปเลยว่าซั่น
เออ เออ
มีหยังก็มุดลงไปก็ว่าเจ้าของสิตายบ่ตายเนาะก็
เอา เออ
มันก็บ่หยังก็หันใจได้เนาะ
เออ
ก็สอนสองคนมันนี่สอนได้ก็กลับขึ้นมากลับมานี่
เออ เอาแปลว่าไม่เฮี้ยง
ก็ยกขึ้นมาได้น้อยเดียว
เออเออกันเออ
ก็ยังว่า
ไม่เฮี้ยงก็เลยได้หน่อยเดียว
ก็ได้ได้น้อยเดียว
ผู้ว่าเจ้าของฝันได้หน่อยเดียวกล่าวสิทธิ์ เอฟ ซี ผู้ใดเนาะครับเนาะถ้ามีโชคมีหมันนะครับเด้อก็ยินดีนำเนาะอ่ายินดีนำกับเอฟซีทุกคน
<laughs> มันซื้อน้ำไม่เฮี้ยงก็กันผู้ใดฟังไม่เฮี้ยงออกคลิปนั้น
เออ
ซื้อบ่บุญนี่
เออซื้อน้ำบอบุกะกดรอไว้ครับ เอฟ ซี ผมบัดนี้ถ้าฝันนี่สิออกคลิปเลยเนาะมีเฮี้ยงเนาะ
กันฟังมันสิออกคลิปอยู่แต่ว่า
เออสิออกคลิปให้เลยสิได้ไปหาซื้อ
กันฝันคิวๆคือมืออัน
เออ
มือนี่
เออคันคันฝันคิวคืออย่างเดียวนี่เห็นเป็นตัวคนมีคนมาห้องบอกอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้ออก แม่น
แม่นแท้ๆบ่
คนมาห้องบอกยังว่ามีหญิงอ่ะสองคนเนาะ
อื มเออ
มีหญิงกับสองสองสี่แล้วเนาะก็บ่ว่าเนาะโอ้
เออ เออเอา
สามก็มีเฮี้ยงก็บ่ว่า
อืมเอากับ
อยู่นำกันสามคน
มันแนวมันบ่มีหูบุคคลหูจักเนาะว่ามันสิเป็นตัวใดมันออกแล้วตีถือเบิดนะเนาะ
มันห้องบอกมันว่า มันห้องบอกแล้วสองหกสองเจ็ดเขาจะกลับมันว่า
เออ เอากดรอไว้ด้วยครับเด้อซี่กับผมสำหรับผู้ใดติดตามแม่เฮียงให้กดรอไว้เนาะครับเนาะขอบคุณขอบคุณแม่เฮียงวันมื้อนี้ที่มาออกคลิปให้ตั้งแต่ต่องวดครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เฮียงเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ